วันนี้เนี่ยผมจะพูดในประเด็นที่ผมคิดว่าเรื่องหนึ่งเลยละกันที่แบบน่าสนใจมากๆแล้ว อยากจะเรียกว่าไงดีครับเป็นสิ่งที่แบบเรานำมาเปิดประเด็นกันก่อนละกันเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งละกันที่ผมเองก็มองว่ามันเป็นประเด็นที่ผมก็เห็นแบบมีคนพูดถึงกันมาสักครู่หนึ่งแล้วล่ะสักพักหนึ่งแล้วแล้วทีเนี้ยมันเป็นหนึ่งในสิ่งหนึ่งละกันที่ผมคิดว่าเออเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่แล้วทุกๆคนมีความเห็นยังไงก็เดี๋ยวเรามาคุยคุยกันละกันคิดว่ามันเยอะไปจริงๆไหมหรือยังไงใช่ไหมเพราะว่าประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าแบบอย่างน้อยที่สุดก็คือว่าในเรื่องราวของความเห็นนะก็หลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยบางคนอาจจะเห็นด้วยนะลองมาแชร์กันดูนะครับแต่ว่าเรามาลองดูกันว่ามันคือประเด็นอะไรเพราะว่าพอดีเนี่ยจริงๆเรื่องนี้ก็มาตั้งแต่ในช่วงวันที่หกนะฮะหกมิถุนายนนะครับก็มันมีตัวมาเป็นโพสต์จั่วหัวตรงนี้แล้วผมมองว่ามันก็ค่อนข้างจะน่าสนใจอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันอ่ะเขาบอกว่าพอเจอทวิตหนึ่งอ่ะเขาบอกมาว่าวีไทยหลายคนน่ะเน้นขายความลามกเน้นขาย service คุชายหนักๆก็คือเน้นขายโอตาคุชายอย่างนี้ถูกปะล่ะเพราะมันได้เงิน อ่าแล้วก็ปิดท้ายด้วยการ แซะชายไท
Excuse me, I wanna be your friend
ยนะครับ ผมไอไอปิดท้ายด้วยการแซะชายไทยเนี่ยอันนี้อาจจะดูนี่นิดนึงแต่ว่าไอเรื่องราวของมาเป็นในมุมมองที่บอกว่าเนี่ยตัวมาเป็นวีไทยหลายๆคนอ่ะเน้นขายความลามกหรือยังไงเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมันเกินเลยไปไหมหรือว่ามันก็เป็นเรื่องปกติหรือเปล่าใช่ไหมครับทุกคนมองเห็นว่าไงบ้างเดี๋ยวเรามาลองคุยกันดูแล้วกันเพราะว่าถ้าเป็นมุมมองผมอะผมจะมองแบบกลางๆแล้วกันเพราะว่าผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับมันก็เหมือนกับจะได้ว่าไงดีนะต่อให้ไม่ได้เป็น
world.
VTuber อะมันก็เหมือนกับเป็นแบบเรียกว่าไงดีนะอาชีพแบบที่แบบก็คือเน้นในการแสดงความน่ารักเน้นในการแบบจะเรียกว่าหว่านเสน่ห์ให้กับคนดูอ่ะได้หลงไหลใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นชายหว่านเสน่ห์ใส่หญิงหรือว่าหญิงหว่านเสน่ห์ใส่ชายอ่ะผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบปกตินะเอาจริงเลยปะมันจะมีเรื่องราวของความลามกการ tease การ bait การแบบหลอกล่อยั่วยวนหรือยังไงอ่ะผมว่าปกติเอาจริงนะครับผมยั่วหนักยั่วน้อยยั่วเบาอ่ะถ้าเรารู้สึกว่ามันแบบผิดศีลธรรมเรารู้สึกว่ามันแบบไม่ถูกตะไม่ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนาหรือยังไงเนี่ยมันก็เลือกที่จะไม่ดูก็ได้ก็ไม่ได้เข้าไปในส่วนของที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบอบายมุขอ่ะถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณรับไม่ได้คุณคิดว่าแบบผู้หญิงต้องแบบว่าเป็นผู้หญิงยิงเรือก็คือต้องเรียบร้อยสง่างามต้องแบบว่าเป็นแบบเรียกว่ากุลสตรีไม่โชว์แบบเป็นความลามกไม่โชว์แบบเป็นความแบบที่แบบว่าวีฟลีวถูกไหมล่ะครับผมนะเขาต้องการความเรียบร้อยแบบนั้นในการดูตัวมาเป็น VTuber หรือไงก็มันก็มีคอนเทนต์ที่แบบว่าเสพเป็นแบบแนวเรียบร้อยก็มีเหมือนกัน หรืออย่างไรใช่ไหมล่ะครับผมถึงเวลานั้นอ่ะไอ้เรื่องนี้เนี่ยในการที่บอกจะบอกว่าแบบเหมือนกับแบบเอาความเป็นเสน่ห์เอาความลามกอะไรเงี้ยมายั่วยวนอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่ว่าใครจะโดนตกบ้างละกันอย่างน้อยที่สุดคือเขาก็ไม่ได้มายั่วต่อหน้าเราแล้วเขาก็ไม่ได้บังคับให้เราแบบกด subscribe หรือว่าแบบ donate ให้ super chat ให้โดยการบอกว่าอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรแต่แต่ว่าผมว่าจุดที่ไม่มีปัญหาคือไปจุดในการที่ไปแซะชายไทยหรือมั้งเออไปแซะชายไทยแล้วบอกว่าคือชายไทยมีปัญหาคุไทยมันน่ารังเกียจอะไรนู่นนี่นั่นอันนี้ก็อาจจะดูเป็น อคตินิดนึงละกันไม่ได้ใช่ว่าผมพยายามปกป้องแบบเป็นตัวเองนะที่แบบเป็นผู้ชายไปอะไรอย่างเงี้ยแหละมันไม่เกี่ยวกันแบบว่าผมคิดว่าคนเราอะฮะมันมีทุกแง่มุมอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าจะไปเหมารวมแบบนั้นมันก็ดูแบบค่อนข้างที่จะไอ้นี่เป็นนิดนึงโลกแคบนิดนึงละกันนั่นแหละที่ผมมองว่ามันเป็นปัญหายังไงใช่ไหมล่ะครับผมนะคือมันเป็นเรื่องราวของการที่ว่าแบบแซ่ชายไทยแบบเนี้ยเนาะไปเหมาว่าแบบชายไทยคือแบบเป็นพวกแบบโรคจิตอัปรีทุเรศโสโครกอะไรนู่นนั่นถูกไหมล่ะฮะผมเข้าใจว่ามันมีกรณีหนึ่งที่ผมอะก็อาจจะรู้สึกว่าแบบมันก็ไม่เหมาะสมในบางเรื่องอย่างเช่นอ่ะอย่างเช่นนะอาจจะบอกได้ว่าเป็นตัวแบบภาพปกก็ได้มั้งภาพปกคลิปที่ยอมรับว่ามันมี VTuber บางคนที่ทำภาพปกคลิปแบบแนวแบบ clickbait แบบหนักมากอะแล้วถ้าเป็นตามมาตรฐานของ YouTube อะผมเคยน้อยใจอยู่เรื่องนึงคือเรื่องที่ว่าผมมาทำภาพปกนิดๆหน่อยๆอะผมโดนแบบเป็นกฎชุมชนแต่ VTuber เหล่านั้นอะเวลาทำอะไม่โดนเลยเลยที่แบบว่าทำเป็นภาพปกแบบยั่วๆเลยอะแบบยั่วหนักเลยแบบว่าโชว์เป็นร่องโชว์ไปเลยอย่างเงี้ยหรือแม้แต่ว่ามีช่วงในการแหกการอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปเซ็นเซอร์แบบเรียกว่าให้มันวาบหวิวอะพวกเขาไม่เคยโดนกฎชุมชนเลยอะแต่ว่าแบบในขณะที่เราอะโดนเอาหนักมากอะไรมากอะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเออในมุมมองผมผมคิดว่าไอ้เรื่องราวของ clickbait หรืออะไรไงมันเป็นเรื่องปกติแหละเพราะว่าแบบมันก็คงทุกๆคนอะในการทำการตลาดหรือยังไงเขาก็คงต้องการได้แบบว่าแบบไลฟ์ของตัวเองมันมีคนเข้ามาดูเยอะๆแหละถูกไหมล่ะครับมันไม่มีหรอกที่แบบว่าแบบโอ้คือทำภาพปกไลฟ์แล้วแบบคนไม่มาดูกันหรือว่าคนเขารู้สึกแบบเบื่อๆกันเขาไม่อยากจะเข้ามาคลิกดูอะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่มีอ่ะถึงเวลานั้นเขาก็คงอยากจะทำเป็นปกคลิปที่แบบว่ามันก็ย่อมันก็ยั่วยวนมันก็หลอกล่ออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ทำได้แหละถึงเวลานั้นมันไม่ได้เสียหายเลยหรอกถูกไหมล่ะเลยกลายเป็นว่านะแต่ว่าบางทีก็คือถ้าเกิดว่ามีการจำกัด rate หรือว่าแต่ว่าถ้าเป็นแบบในอารมณ์แบบอ่ะอย่าง Pixiv อย่างเงี้ย Pixiv มันจะมีโหมดที่แบบว่าถ้าเราชอบเสพงาน art ที่ไม่โป๊อะไม่ต้องเป็นต้องแบบว่าแบบเรียกว่า intercourse ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโชว์เรือนร่างโป๊เปลือยอะไรไงมันก็จะมี tag ที่สามารถปิดได้ใช่ไหมว่าเออ tag เนี้ยเป็น tag ที่แบบมีโป๊มีเปลือยมีสิบแปดบวกอะไรเงี้ย YouTube มันไม่มีอารมณ์แบบนั้นไงมันเลยกลายเป็นว่ามันก็จะผสมกันอะระหว่างคอนเทนต์ที่บนดินแล้วก็คอนเทนต์ที่แบบเทาๆแล้วก็ใต้ดินไปเลยใช่ไหมล่ะหรือเขาโดนแต่มีเรื่องแบบหลังบ้านเรื่องหลังบ้านคือไงเรื่องหลังบ้านคือประมาณว่าแบบมันมีเรื่องของแบบ
เท่าที่เห็นปู่ชอบหน้า
อะไรนะอ๋อคุณจะบอกประมาณว่าแบบคือมันมีเป็นแบบบริการเสริมหรืออะไรงี้หรออันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องของการที่แบบว่าก็ต้องคุยกันในข้อกฎหมายนะเพราะว่าถ้ากฎหมายมันไม่ผิดหรืออะไรไงเป็นการยินยอมทั้งสองฝ่ายก็มันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าแบบผิดกฎหมายยังไงอันนี้ค่อยมาคุยกันอืมแต่ส่วนใหญ่มันไม่ได้ผิดกฎหมายเนาะเออเพราะต้องจะมาคุยดีเบตเรื่องนี้คือมันเป็นเรื่องของกฎหมายแล้วครับอืมผมจะไม่แบบวิจารณ์เรื่องนี้ละกันจะไม่วิจารณ์ในเชิงแบบศีลธรรมว่าอะไรควรทำไม่ควรทำเพราะผมไม่ได้เป็นแบบคนที่แบบจะต้องเอาพุทธไปสอดแบบทุกอย่างหรือแม้แต่ว่าจะต้องเอามาตรฐานความดีอะไรไปมองในเชิงนั้นละกันคนเรามันแบบเป็นแบบเป็นสัตว์นะนะคนเรามันเป็น animal อะ animal มันก็มีความรู้สึกที่แบบมันก็ต้องแบบอยากจะอะไรกันมันเป็นเรื่องปกติการยั่วยวนกันการมีอารมณ์การการแบบเป็นฮอร์โมนในการหลอกล่อกันอะไรกันนู่นนี่นั่นใช่ไหมล่ะเอออันนี้แล้วแต่ครับอันนี้แบบ up to you เลยแหละแต่ว่าคือถ้าผิดกฎหมายเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับผมแต่ก็นั่นแหละนะฮะคือ อมันก็นะวีหลายๆคนเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีการ tease การ bait อะครับแบบว่าเป็นการหลอกล่อยั่วยวนผมว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละอืมเอาจริงนะว่าไม่ได้เป็นเรื่องผิดอะไรขนาดนั้นถ้าไม่ชอบก็คือมันก็แบบเรียกว่าเป็นแนวเขาไปเลยอ่ะก็เป็นแบบเออ genre ที่แบบว่าโอ้เราไม่ชอบเราไม่อินกับแนวนี้ว่ะเราก็เลยแบบว่าถอยไปเลยอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ถูกไหมล่ะครับเขาก็ไม่ได้บังคับให้เราดูอะไรขนาดนั้นหรอกถามว่าถ้ามันทำเงินได้เนี่ยเขาจะจับกลุ่มตลาดไหนก็เป็นวิธีการของเขาหรอเออเพราะว่ามันจะมีบางคนที่เขาคิดประมาณว่าแบบพวกคุไทยพวกชายไทยอะไรอย่างเงี้ยชอบตามวีเพราะว่าวีต้องโป๊วีต้องแบบมีการแบบหว่านเสน่ห์แบบหนักๆวีจะต้องแบบเป็นแนวแบบอารมณ์แบบยั่วยวนเยอะๆขายวีขายอย่างงี้ถูกปะไม่เชิงนะเพราะผมเข้าใจว่าวีหลายๆคนอ่ะก็สามารถแบบโด่งดังได้หรือว่าก็สามารถที่แบบเป็นคนที่ก็แบบว่าเป็นที่รู้จักได้โดยที่ไม่ต้องขายอะไรแบบนั้นก็มีเหมือนกันครับอืมแล้วเขาก็มีเงินเขาก็มีรายได้อะไรเหมือนกันด้วยเรื่องของที่ว่าใครจะได้เงินมากได้เงินน้อยจากการทำคอนเทนต์แบบไหนก็ตามมันคือเรื่องของดวงครับผมเออผมพูดไปอีกครั้งหนึ่งดวงการโปรโมทการตลาดแล้วก็แบบเป็นหลายสิ่งหลายอย่างอ่ะที่คุณจะต้องทำมาเพื่อแลกกับสิ่งนั้นนะครับผมเออแต่มันไม่ใช่ว่าแบบถ้าอยากจะได้เงินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือทำลามกอย่างเดียวแล้วชายไทยมันจะบายหมดหรือว่าคู่ไทยจะบายหมดไม่ฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณผู้หญิงอ่ะก็ไม่ต้องทำแล้วครับงานทั่วไปอ่ะทำ OnlyFans เนี่ยครับจะอยากรวยใช่ไหมแต่มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นถูกปะล่ะคนที่ทำ OnlyFans บางคนอ่ะกว่าที่จะโด่งดังหรือยังไงก็นานเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับแชร์ไปในตัวมันเป็นกลุ่ม วี เค เป็นอะไรหลายกลุ่มมากเลยมากแต่ก็ไม่ได้เป็นที่สนใจก็มีถึงเวลานั้นใช่ไหมขนาดทำสายตรงเลยนะทำแบบสายในการนี่เลย วี เค ก็ไม่ไหวใช่ไหม OnlyFans ก็ไม่แบบมันก็ไม่มาเหมือนกันมันเลยกลายเป็นว่าแบบเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของดวงมันเป็นเรื่องของโอกาสแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างด้วยมันไม่ได้เป็นตัวการันตีหรอกว่าคุณเป็น VTuber ถ้าคุณอยากจะดังปุ๊บคุณขายแบบไอ้นี่เลยใช่ไหมมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับผมอืมอันนี้ก็เป็นการแบบดูถูกกันเกินไปนิดนึงละกันอาจจะมองโลกแคบมากเลยมากนะครับผมเพราะหลายๆคนเขาก็เติบโตได้ด้วยตัวเขาเองเหมือนกันเขาก็มีวิธีการในการขายของเขาเขามีแบบเป็น genre ของเขาเองที่เขาสามารถที่จะแบบว่าเป็นตัวในการจับได้และได้ถูกปะล่ะฮะ VTuber ก็มีหลากหลายแนวหลากหลายแง่แล้วมันไม่ได้เหมือนกับประมาณว่ามาเป็นแง่ที่มันในนี่อย่างเดียวไง get ปะมันเป็นแง่ที่ว่าจะต้องแบบเป็น service หรือว่าจะต้องแบบเน้นแบบขายตูดขายหน้าอกขายอะไรอย่างเดียวถูกไหมมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะฉะนั้นแล้วครับผมมองว่าเรื่องนี้ก็นะคงต้องแบบเปิดใจยอมรับกันอะไรกันเราไม่ชอบคอนเทนต์มันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะเดี๋ยวนี้ VTuber ก็ไม่ได้มีแต่แนวแบบขายเซ็กซี่อย่างเดียว VTuber เดี๋ยวนี้ก็มีแบบหลากหลาย genre มากขึ้นเราได้ดูให้เราได้ติดตามกันถูกไหมนะครับมีตัวออกมาเป็นหลายหลายแง่หลายมุมมากขึ้นที่เราได้ติดตามกับตัว VTuber ได้เลยได้ฉะนั้นแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบผมว่ามันไม่ได้เป็นประเด็นที่ซีเรียสอะไรขนาดนั้นหรอกกับเรื่องของ VTuber เอางี้ละกันคุณไม่ชอบก็ไม่ดูก็ไม่ผิดนะครับมันมีเยอะมากครับผม VTuber มีเป็นร้อยเป็นพันคนสายธรรมะธรรมโมก็มีสายเล่นเกมก็มีเกมแบบ pure ๆก็มีสายแบบเสพ visual novel ก็มีคือ VTuber มันมีเกือบทุกอย่างครับตอนนี้ VTuber อ่านข่าวก็มีผมเพิ่งเห็นว่าตอนแบบไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองมี VTuber บางคนอ่ะไลฟ์ตอนเช้าเลยครับผมไลฟ์อ่านข่าวก็มีนะฮะ VTuber แบบภาษาอ่านข่าวอ่ะมีนะครับข่าวการเมืองหรืออะไรก็มี สายในการแบบเล่น Warhammer ก็มี สายในการเล่นเกมไพ่อย่างเดียวก็มี สายในการแบบเล่นกันพลาต่อกันพลาก็มีนะครับผมมันเยอะมากเดี๋ยวนี้ มันมันนานาจิตตังจริงกับเรื่องของ VTuber มันก็เหมือนกับ content creator แหละครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปบอกว่าอยากได้อยากได้เงินก็คือต้องขายตูดขายอะไรอย่างงี้ขาย service ไม่เชิงอ่ะ เพราะถ้าไม่งั้นอ่ะ VTuber ทำใน way นั้นเขามีวิธี trick speedrun อ่ะก็รวยหมดแล้วดิถูกปะล่ะส่วนส่วนตัวคุไทย หรือว่าชายไทยเนี่ยมันเป็นพวกโรคจิตอ่ะข้อจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะ ตัวออกมาเป็นแฟนชาวไทยหลายๆคนอ่ะ เวลาแบบจะเรียกว่าไงนะแบบปากบอกว่าชอบแบบเป็น VTuber เซ็กซี่คันนี่ชอบในความน่ารัก มีการแบบจะเรียกว่าอะไรเนาะเป็นลักษณะของ VTuber ที่ก็คือแบบสามารถที่จะยั่วเสน่ห์หรืออะไรได้อะคือ ผมคิดว่าจริง ๆ แล้วอะส่วนตัว มองว่าเป็นส่วนที่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะอันนี้อันนี้อาจจะดูเข้าข้างไปนิดนึงนะครับผมอ่าผมรู้นะครับแต่ว่าผมว่าไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับตัวมาเป็นแบบญี่ปุ่นอืมที่เป็นประเทศดั้งเดิมอ่ะประเทศญี่ปุ่นผมว่าเยอะกว่ามาก ที่แบบว่าเรากล้าพูดว่าเป็นแบบคุแบบสกปรกจริง ๆ เป็นคุแบบสายตามแล้วบอกว่าแย่จริงๆหรือยังไงอ่ะซึ่งเอาจริงๆแล้วว่าอย่างน้อยที่สุดอะผมคิดว่าแบบบ้านเราอะยังมีบทเรียนแล้วก็ยังมีแบบเป็นจุดที่การทำงานร่วมกันในการช่วยกันสอดส่องดูแลพวกตัวมาเป็นคุเหี้ยๆแบบเนี้ยเพราะว่ามันช่วยป้องกันกันได้ดีอยู่พอสมควร มันมันไม่ได้ดีมากนะครับ มันไม่ได้แบบจะเรียกว่าไงนะเป็นจุดที่แบบ perfect สะอาดแล้วไม่มีเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นมันมี แต่ว่ามันไม่ได้เป็นคำชมนะ อย่างน้อยมันไม่ได้หนักเท่ากับตัวออกมาเป็นทางเกาหลีญี่ปุ่นถึงเวลานั้น บางคนก็พูดเล่นๆอ่ะนะครับ ปากดีในคีย์บอร์ดอย่างนั้นแหละ แต่ว่าพอเป็นตัวจริงอ่ะโอ้ยนะฮะสารเป็นเจ้าเข้าหลายๆคนอ่ะพอไปเจอผู้หญิงจริงๆอ่ะเอออุ้ยตอนอยู่ในอินเทอร์เน็ตนี่คือพิมพ์อย่างเก่งเลย เขาเรียกว่าคุกคามลวนลามเขา sexual harassment เขาเต็มไปหมดนะครับผม พิมพ์แบบเก่งมากในตัวมาเป็นช่องแชทใช่ไหมพอแบบไปโดนคดีความพอแบบว่าออกหน้านอกจอคีย์บอร์ดงี้ปุ๊บเนี่ยปอดแหกทุกคนนะครับผม อืมไอพวกเก่งในอินเทอร์เน็ตไงถึงเวลานั้นอะแต่ถ้าเป็นในกรณีญี่ปุ่นที่ผมบอกว่ามันรุนแรงหรือว่ามันน่ากลัวกว่ามากคือว่าอีพวกเนี้ยมันปากเก่งในอินเทอร์เน็ตแล้วมันทำจริงในหลายๆครั้งอะมันก่อเป็นอาชญากรรมจริงๆ ซึ่งบ้านเรายังมีระบบในการช่วยการสอดส่องดูแลที่ก็ถือว่ายังมีจิตสามัญสำนึกได้โอเคกว่า แต่ว่ามันก็ไม่ได้สะอาดตรงนี้ละกัน มันไม่มีทางสะอาดแล้วล่ะครับผมเพราะว่าองค์กรแบบนี้มันก็เป็นองค์กรที่แบบว่า มันก็มีดีมีแย่ มันก็เหมือนกับติดตามแบบเป็นดาราเป็นด้อมของเกาหลีหรืออะไรก็ตามใช่ไหมด้อมเกาหลีที่เขาแบบเน้นในการเสพเพลง ไม่ได้แบบว่าแบบจะต้องแบบเอาเรือมาชนกันหรือว่าแบบแดกดันกันด้วยของแบบเป็นการ ship ใช่ไหมล่ะครับผมเออด้อมเกาหลีดีๆมีไหมก็มีนะครับที่เขาแบบติดตามแบบเป็นผู้เป็นคนน่ะแต่คนแย่ๆมันก็มีเหมือนกันมันก็เหมือนกันก็ไม่ต่างกันเลยฮะฉะนั้นเนี่ยผมว่าวีบ้านเรายังเป็นวีที่ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะเรียกว่าไม่ได้หนักมากเอางี้ละกันนะครับผมไม่ได้หนักมากยังไม่ได้แบบเป็นแบบในภาพที่แบบว่าเหมือนกับว่าแบบโอ้โห คือมันตาม dox กันเออคือตามล้วงข้อมูลกันเลยอะครับผมคือคือบ้านเรายังไม่ถึงขนาดขั้นเลเวลนั้น แต่ว่าก็หวังว่าจะไม่ไปไกลกว่านั้นด้วยเหมือนกันอ่าถ้าให้พูดแบบนี้ละกันนะถึงเวลานั้น มีอีกเรื่องครับเรื่องวีที่ทำคอนเทนต์แนวนี้แต่ไม่ สิบแปด บวกแต่กลับโดนเมนคุกคามอ่ะโดนทักหลังไมค์อ่ะทั้งที่มีคำเตือนว่าเป็นการแสดงแล้วตอนนี้เรื่องกำลังแดงในวงการวีน่ะอ๋อมันมีเรื่องนี้ด้วยเหรอคือเป็นพวกแบบ sexual harassment ใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายแล้วครับเป็นเรื่องของคดีความแล้วซึ่งก็ต้องแจ้งความครับถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะฮะก็คือคุกคามหรือว่าล่วงละเมิดอะไรอย่างงี้ถูกปะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตซึ่งอันนี้อันนี้ต้องแจ้งความครับอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าคงให้ความเห็นอื่นไม่ได้นอกจากผิดกฎหมายครับแล้วก็มันต้องไอ้นี่เนาะดำเนินคดีหรืออย่างไรละกันซึ่งผมเข้าใจว่ามี VTuber หลายๆคนก็ดำเนินคดีไปแล้วหรืออย่างไรละกันซึ่งก็นะครับดีแล้วล่ะครับผมนะตรงนี้แจ้งความไปดีกว่าเพื่อให้คนเหล่านี้จะเรียกว่าไม่ทำเป็นแบบตัวอย่างแบบตามๆกันไปอีกแล้วจะได้เป็นตัวอย่างให้สังคมได้เห็นหรือยังไงละกันนะเป็นแฟนคลับที่แบบว่าเป็นพวกแยกแยะไม่ออกแล้วก็แบบไอ้นี่เนาะคุกคามล่วงละเมิดนะครับผม cyber harassment คุกคามทางออนไลน์ทักแชทส่วนตัวมาแล้วแบบตามเรื่องราวไม่จบไม่สิ้นนะครับผมเออมีการข่มขู่มีการนี่ต่างๆนานาก็เก็บหลักฐานไว้เพื่อที่จะได้ในการยื่นในข้อกฎหมายนี้ไปแล้วกันเพราะอันนี้มันมันผิดเรื่องกฎหมายครับส่วนเรื่องของความเหมาะสมไม่เหมาะสมเดี๋ยวเขาจะแถประมาณว่าเป็นเพราะความรักผมเลยทำให้คุณเลยอะไรเงี้ยนะก็อันนี้คุณแถเข้าไปแต่ครับแต่ว่าถ้าเป็นกฎหมายมันบอกไว้อยู่ว่าคุณทำอย่างนี้มันไม่ได้มันผิดกฎหมายครับถึงเวลานั้นแต่ก็นั่นแหละนะผมคิดว่า VTuber ก็มีสิทธิ์ในการทำคอนเทนต์เขาได้ครับแล้วก็คนดูเนี่ยก็ต้องไอ้นี่ด้วยนะครับคนดูก็ต้องมีสมองแล้วก็มีสามัญสำนึกด้วยว่า VTuber ไม่ใช่ทาสคุณ เขาทำอะไรมาแล้วคุณเปย์ไปให้เขาแล้วคุณสั่งเขาแล้วเขาต้องทำตามมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมนะถ้าเกิดว่าอยากจะได้ทาสถ้าเกิดว่าอยากจะเรียกว่ามีแบบคนที่แบบว่ากูทำให้แล้วเขาต้องทำให้กูอะไรอย่างเงี้ยเออไปหาภรรยาครับไปหาแฟนไปหาแบบครอบครัวจริงๆจังครับอย่ามาหาคนในอินเทอร์เน็ตนะครับคนในอินเทอร์เน็ตคนที่เขาทำคอนเทนต์แบบนี้เขาไม่ใช่ตัวมาเป็นเจ้าเวรเจ้ากรรมเขาไม่ใช่ตัวมาเป็นคนในครอบครัวคุณที่เขาจะต้องสำนึกบุญคุณคุณว่าคุณเปย์ไปตั้งเยอะตั้งแยะคุณแบบอะไรวะมาตามดูไลฟ์ตลอดเวลาเขาต้องทำอย่างนี้สิเขาต้องทำอย่างนั้นสิอะไรนู่นนี่นั่นเขาต้องโป๊สิฉันอยากให้เขาโป๊ถ้าเขาอยากดังเขาต้องทำตามที่ฉันบอกอย่างเงี้ยอย่าสั่งครับผมนะไม่ใช่พ่อเขาฉะนั้นก็อย่าทำตัวเป็นเจ้าข้อเจ้าของผมว่าคุที่แบบน่ารังเกียจที่สุดหรือแม้แต่ว่าคนตามที่น่ารำคาญที่สุดกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มของคนที่ชอบสั่งชอบสั่งว่าวีต้องเป็นอย่างนั้นวีต้องเป็นอย่างนี้วีจะไปเลยก็เรื่องของเขานะครับถึงเวลานั้นเดี๋ยวเขาคิดของเขาเองได้ครับเขาโตแล้วไอ้พวกวีประเภทแบบสำนึกบุญคุณอ่ะชอบแบบเป็นในแนวแบบโอ้ยแสดงความเห็นกูคิดอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นถ้าไม่ทำตามกูจะเลิกดูอะไรนู่นนั่นอ่ะแล้ววีหลายๆคนอ่ะเขาก็กดดันในเรื่องนี้นะเพราะว่าเขาก็คนดูเขาก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วด้วยไงพอมันมีพวกประเภทแบบนี้มาที่แบบว่าพยายามที่แบบว่าจะเหมือนกับว่าแบบทวงบุญคุณหรืออะไรนู่นนี่นั่นตามแบบวีที่เขาคนดูไม่ได้เยอะมากหรือยังไงอ่ะแล้วก็ขู่ว่าเดี๋ยวจะไม่ดูเดี๋ยวจะไม่อะไรนู่นนี่นั่นแล้วคนดูเธอจะไม่มีหรือยังไงใช่ไหม ก็ทำให้วีบางคนเขาก็หนักใจเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะวีเขาก็แบบอยากจะรักษาแบบเป็น fanbase ไว้เหมือนกันแหละนะครับผมหรือยังไร ซึ่งวีหลายๆคนก็อาจจะนี่อยู่ไงครับถึงเวลานั้นเลยกลายเป็นว่านะอืมแต่ว่าอยากจะบอกวีทุกๆคนได้ฟังแล้วกันว่าการทำ VTuber ถ้าคุณหวังว่ามันจะประสบความสำเร็จได้เลยหรือยังไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น VTuber ไม่ว่าจะเป็นแบบ content creator TikToker หรืออะไรก็ตามครับมันไม่ง่ายครับผมคนบางคนอ่ะทำ livestream อ่ะมาเป็นเวลาเกือบสิบปีอ่ะไม่มีคนดูก็มีนะครับผมคุณอย่าไปคาดหวังว่ามันจะมีกรณีแบบโชคดีประเภทแบบประมาณว่าทำมาแปดปีคนดูคนเดียวอ่ะแล้วอยู่ดีๆมีคนมาช่วยโปรโมทให้อ่ะกลายเป็นว่ามีคนดูหมื่นคนอย่างเงี้ยมันไม่ได้ง่ายนะครับผมบอกไว้ก่อน <laughs> ไม่ได้ง่ายนะครับมันมีข่าวอยู่อันนึงใช่ไหมที่แบบว่าเขาอ่ะเป็น VTuber ที่เขาทำมานานมากเลยมากอ่ะนะครับแล้วเขาคนดูแค่หนึ่งคนเออในช่วงเวลาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาก็ interact กับตัวเขาเองเขาก็เล่นกับเขาเองหรืออะไรยังไงถูกไหมล่ะแต่อย่าลืมว่ากว่าที่เขาจะมาถึงจุดนั้นได้หรือยังไงเนี่ยมันก็ไม่ง่ายครับผมเอางี้ละกันเพราะว่าถามว่ามันมีคนที่แบบว่าเขาทำแทบตายอ่ะแล้วไม่มีคนดูไหมมีทำไมจะไม่มีครับผมมีครับไม่ต้องเป็นวีหรอกครับคือแบบเป็นตัวมาเป็นคนดูทั่วไปอ่ะเป็นเป็นคนทำคอนเทนต์ทั่วไปเป็นสตรีมเมอร์ทั่วไปอ่ะบางคนอ่ะทำแทบตายอ่ะไม่มีคนดูก็มีครับผมเอาจริงฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้กำลังใจว่าถ้าวีอ่ะจะทำคอนเทนต์หรือว่าถ้าจะทำแบบเป็นช่องหรือยังไงก็ตามอ่ะทำในที่เราชอบทำในที่เราแบบไหวแหละครับอืมแต่ถ้าจะคาดหวังในการที่แบบอยากจะเติบโตเป็นแบบโอ้นักธุรกิจหรือแม้แต่ว่าต่อความสำเร็จอ่ะอย่าไปตามใจคนดูอะไรเยอะขนาดนั้นเป็นตัวตัวเองดีที่สุดแล้วครับผมแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งอ่ะก็อาจจะโชคดีอะครับคิดว่างั้น <laughs> อาจจะโชคดีหรือแม้แต่ว่าเราทำในสิ่งที่เราชอบอะแล้วมันมีคนที่เขาชอบเหมือนกับที่เราทำแล้วเขาก็แบบมาสนใจเราอะไรเงี้ยอารมณ์ประมาณว่าตัวมาเป็นคุณอะคุณทำไปปุ๊บอะแล้วแบบอ่ะพอดีมันมีคนดูอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นแบบเป็นโชคดีแล้วกันนะครับผมแต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ก็อย่าไปคิดมากเอางี้แล้วกันเพราะมันไม่ได้ง่ายครับมันไม่ง่ายจริงๆนะครับผมเรื่องที่แดงอยู่ตอนนี้คือเขาโดนแบบเฟมมาด่าเมนแย่ๆเพราะใช้โมเดลเด็กทำคอนเทนต์ เอ เอส เอ็ม อาร์ ล่อแหลมเล็กน้อยแล้วมันมีพวกไม่แยกแยะมาลุมน้องเขาเป็นแบบภาวะเครียด panic ต้องเข้าโรงพยาบาลตอนนี้เขาเข้าแจ้งความเลยแล้วใช่ไหมอ๋อก็นั่นแหละครับก็ก็สมควรทำในการแจ้งความครับส่วนคนที่แบบว่าก็ไปบูลลี่ก็นะมันพูดยากเหมือนกันเพราะผมเองก็แก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้เหมือนกันอย่างผมเวลาผมทำ live stream อย่างเงี้ยก็มีคนที่แบบเป็นสายแบบคอมเมนต์กวนตีนนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับผมคือคือถ้าเป็นผมเองอ่ะผมอาจจะ aggressive ไงผมอาจจะเป็นในสายประมาณว่าบางทีผมก็ไม่แคร์ผมก็ด่ากลับถูกไหมล่ะแต่วีบางคนอ่ะเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงวีบางคนเขาก็แบบอาจจะแบบมีความแบบใจดีมีความรู้สึกที่แบบไม่อยากไม่อยากเป็นปฏิปักษ์กับใครอะนะครับผมก็เข้าใจเออเลยกลายเป็นว่ามันก็จะอึดอัดถึงเวลานั้นใช่ไหมล่ะบางคนเขาอยู่ในสถานที่เขาเลือกไม่ได้ไงคืออย่างเราอะอย่างผมก็ผมก็จะประมาณว่าแบบใครที่กวนตีนเยอะๆก็ด่าก็แบนแม่งเลยอย่างงี้ถูกปะล่ะเราเราก็จะไม่ได้แบบมายในเชิงประมาณว่าแบบมึงไม่ดูคนนึงแล้วกูจะแคร์ทำไมอย่างงี้หรอวะเออเพราะว่าแบบในเมื่อสายสุดแล้วเนี่ยคือถ้ามัวแต่แคร์ทุกๆคนอ่ะเดี๋ยวมันไปไหนไม่ได้หรอกวะล่ะแต่ว่าบางคนเขาเลือกไม่ได้ไงเพราะบางคนเขามีคนดูจำกัดเขามีคนดูน้อยพอเขามีคนดูจำกัดหรือคนดูน้อยปุ๊บอย่างเงี้ยเวลาที่เขาจะทำอะไรเขาก็ต้องระวังอ่ะถูกไหมล่ะครับเพราะว่าไอ้คนดูหนึ่งคนตรงนั้นที่เขาอาจจะเกลียดคุณไปอ่ะเขาอาจจะไปพูดต่อต่อกันจนกลายเป็นว่าทำให้ช่องคุณอ่ะมันไม่ประสบสำเร็จหรือแม้แต่ว่าคนดูลดลงก็ได้ถึงเวลานั้นถูกปะแต่ถ้าเป็นในมุมของผมอ่ะผมมองว่า สุดท้ายสุดแล้วครับอย่าไปอย่าไปคิดมากครับอืมอันนี้อันนี้คือเป็นแบบอาจจะบอกว่าเป็นบทเรียนจากผมก็ได้นะหรือยังไงละกันซึ่งผมก็ไม่น่าจะยกเป็นคนที่แบบนี้หรอกแต่ว่าถ้าเป็นบทเรียนจากผมคือผมก็จะจะบอกประมาณว่าถ้าเราอึดอัดอ่ะเราอย่าฝืนนะครับเพราะว่าถ้ายิ่งฝืนมันจะยิ่งแย่กับตัวเองไปเรื่อยๆถ้าโมโหหรือถ้าโกรธแบนไปเลยครับแบนหรือไม่ก็ด่ามันกลับแค่นั้นแหละอย่าไปเก็บไว้ในใจครับคุณไม่ต้อง keep character คุณขนาดนั้นหรอกเพราะว่าถ้าคุณ keep character เยอะๆคุณกังวลนู่นนี่นั่นเยอะแยะมันไม่มีความสุขเปล่าครับแล้วมันจะเป็นภาวะตึงเครียดระยะยาวผมก็จะเรียกว่าเริ่มปล่อยวางมาสักพักแล้วล่ะประมาณว่าถ้ากวนตีนเยอะๆกูไม่สนนะกูก็แบบด่าแม่งกลับไปเลยเออเขาจะบอกว่าเราเข้าใจผิดเขาจะบอกว่าเราเป็นอะไรนู่นนี่นั่นก็ช่างเขาอะครับผมกูอยากด่าแล้วทำไมเออประมาณนั้นแหละครับอย่าอย่ากดดันตัวเองเยอะเพราะว่าถ้ายิ่งกดดันตัวเองเยอะมันจะยิ่งรู้สึกเครียดไปเรื่อยๆแล้วมันจะไม่มีความสุขในการทำนะครับถึงเวลานั้นถูกปะเพราะว่ามันมันคงไม่ได้โรยไปด้วยตัวแบบเป็นทุ่งกุหลาบหรอกมันไม่ได้คงเป็นลักษณะที่แบบว่าคนดูเราทุกคนแล้วเขาจะต้องชอบเราหมดเออมันไม่มีทางหรอกมันมันเป็นไปไม่ได้อะมันก็ต้องมีคนกวนตีนอยู่บ้างต้องสองสามคนดีไม่ดีมันคุกคามจริงๆเลยไงอ่าถ้าคุกคามจริงๆถ้ามันไม่เลิกแบนไปแล้วยังกลับมาอีกเนี่ยอันนี้ต้องแจ้งความนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณทำได้สามารถหาเงินเพิ่มได้นะครับก็เผื่อยอด donate ไม่พอก็สามารถแจ้งความไปพวกบ้านนี้ไปได้เพื่อให้แบบว่าพวกนี้มันก็ได้ชดใช้ค่าเสียหายแล้วก็รวมถึงให้มันแบบหลากจำด้วยเลยด้วยถึงเวลานั้นไม่ได้ถือว่าเป็นการกลั่นแกล้งไม่ได้ถือว่าเป็นการเอากฎหมายไปนี่นะก็ทำผิดกฎหมายเองช่วยไม่ได้นะครับบ้านเมืองมีกฎหมายอยู่ฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเขาคุกคามเราเยอะๆเขาก่อกวนเราเยอะๆอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายแล้วคุณแจ้งความไปเลยถึงเวลานั้นอืมก็จะเรียกว่าไงเดี๋ยววีก็คนทุกคนมันคนหมดแหละครับทุกคนมันมีอารมณ์หมดเว้ยคือทุกคนมันแบบมันมีจุดที่อึดอัดกันได้มันมีจุดที่มันไม่พอใจกันได้นะครับผมแต่อย่าฝืนครับเพราะว่าสุดท้ายสุดแล้วมันจะไม่ดีในระยะยาวคนดูมันไม่ขึ้นมันก็ไม่ขึ้นนะครับคุณทำให้ยังไงมันก็ไม่ขึ้นหรอกเอางี้ละกันมันก็คือจะต้องแบบประมาณว่าไงนะ เพราะบางคนเขาพารานอยเรื่องคนดูบางคนเขาแบบประมาณว่าไม่กล้าขัดอยากจะทำตามใจของตัวมาพวกคนดูแล้วคนดูก็เฮี้ยนะเพราะคนดูหลายๆคนก็ไม่ค่อยมีสามัญสำนึกคนดูบางคนก็คิดว่าตัวเองอะดูบ่อย donate บ่อยแล้วสามารถสั่งวีได้สามารถอะไรได้อะไอ้พวกนี้ก็แบบแย่เอาจริงๆนะว่าคนดูที่ดีคือคนดูนั่งเงียบๆเออและ enjoy สิ่งที่เขาทำไปเขาอยากจะชวนเราทำกิจกรรมอะไรเราก็ทำไปด้วยเออเราทำไปด้วยกันเรา enjoy ไปด้วยกันแต่คนดูเหี้ยๆคือคนดูที่สั่งวีอะฮะอืมไอ้พวกนี้มีเยอะนะเอาจริงแล้วพวกคนดูสั่งวีอะหรือแม้แต่ว่าไม่ได้เปย์หรอกแต่แม่งก็สั่งเออ <laughs> แบบเห็นว่าแบบเนี่ยกูเป็นหนึ่งในคนดูกูก็สามารถไอ้นี่ได้ดิกูอยากดูอะไรกูก็ต้องได้ในช่องนี้ถูกว่าช่องนี้ให้กูมาได้มึงก็ต้องให้กูได้ดิถ้ากูสั่งอย่างนี้ถูกว่าล่ะฮะเลยกลายเป็นว่าแหละเป็นเป็นแนวแบบสำนึกบุญคุณนี้ถูกว่าล่ะฮะพฤติกรรมแบบนี้คือเผด็จการแบบจะเรียกว่าขั้นต้นเลยใช่ไหมพวกอยากสั่งแล้วพวกที่แบบว่าแบบอยากเป็นเจ้าของอืมแต่เราก็จะลืมว่ามันไม่มีวีคนไหนเป็นเจ้าของใครหรอกครับหรือหรือบางคนมันเป็นเวนี้บางคนเขาเป็นเวประมาณว่าอยากเป็นเพื่อนกับวีใครเพื่อนมึง <laughs> บางคนอ่ะบางคนอยากสนิทกับวีบางคนอยากเป็นคนพิเศษของวี get ปะอยากจะเป็นแบบเรียกว่าคนที่แบบว่าอุ้ยฉันน่ะใกล้ชิดวีคนเนี้ยฉันแบบคอยแบบใกล้ชิดคอยพิมพ์หาวีบ่อยๆฉันอยากจะเจอวีบ่อยๆจริงๆไม่เกี่ยวกับวีหรอกเป็นแบบ content creator ทั่วไปก็ได้เขาเรียกว่าพวกอยากจะแบบติดตามใกล้ชิดเออพวกที่แบบว่าอยากจะแบบเรียกว่าเป็นเป็นนายทุนเป็นผู้มีพระคุณหรือแม้แต่ว่าเป็นเพื่อนวีอะไรนู่นนี่นั่นถูกไหมล่ะครับผมไอ้พวกอยากเป็นเพื่อนน่ะเยอะนะเออบอกไว้ก่อนแล้วพวกเนี้ยพูดไปเลยละกันจริงๆมันน่าขี้โม้ยนะครับถ้าเขาอยากเป็นเพื่อนเราถ้าวีเขาสนใจในตัวเรานี้อีกเรื่องนึงแต่ถ้าเกิดว่าคุณพยายามจะยัดเยียดความเป็นเพื่อนให้กับวีเนี่ยบางทีมันเกินไปไม่ว่าจะเป็นวีหญิงวีชายก็ตามแบบนี่นี่ขอเข้า Discord หน่อยเดี๋ยวเล่นเกมด้วยกันแล้วก็เข้าไปแจมเขาในทุกๆอย่างไปยุ่งเขาในทุกๆเรื่องคิดว่าวีเป็นเพื่อนคุณคนหนึ่งแล้วก็แบบว่าอยากจะรู้เรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับตัวของวีคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเป็นคนพิเศษของเขาอยากจะเป็นตัวของแบบเป็น special people สำหรับเขาซึ่งมันไม่ได้ไงถึงเวลานั้นใช่ไหมแต่แต่อย่างว่าแหละคือในประเทศไทยอ่ะผมว่าจะไม่ได้หนักเท่าญี่ปุ่นหรือเกาหลีที่แบบญี่ปุ่นเกาหลีอ่ะแต่เข้าใจว่าบ้านเรามันเคยมีข่าวว่าแบบมันเคยมีการ dox กันอยู่ไหมหรอถูกปะแต่อันนั้นก็ดำเนินคดีแบบรุนแรงเลยถูกปะล่ะเออผมว่า VTuber ถ้าจะต้องกลัวสุดคือกลัวการโดน dox แต่ถ้าเป็นพวกแบบปากหมาในอินเทอร์เน็ตหรือยังไงก็ฟ้องร้องไปเลยก็ได้ครับแต่เป็นพวกกินคีย์บอร์ดยังไงอ่ะแต่ถ้าวีจะต้องระวังที่สุดหรือยังไงเนี่ยก็คือว่าอย่าให้ข้อมูลส่วนตัวในเน็ตอย่าพยายามป้อนเรื่องราวส่วนตัวของเราไปในเน็ตถ้าไม่จำเป็นถ้าเกิดว่ามันไม่มีเนี่ยนะต้องระวังเพราะว่าการ dox เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบว่าถึงแม้จะยังไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ในบ้านเราแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ก็ต้องระมัดระวังด้วยหรือยังไงละกันถึงเวลานั้นนะครับเลยกลายเป็นว่านะเออต้องระวังเพราะเรื่องการ dox นี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวอยู่เลยอยู่ถึงเวลานั้นใช่ไหมฮะอืม